สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จาก p o d p o s dot co นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาต่อกันที่เรื่องของการเปลี่ยนภาษานะครับในระบบ Odoo นะครับ คือไอ้ภาษาเนี่ยมันจะมี สอง ส่วนครับ ก็คือภาษาตอนที่เราเข้าไปที่เว็บไซต์ Odoo นะครับ ที่ผมเคยโชว์ก่อนหน้านี้นะครับ พิมพ์คำว่า odoo dot com แล้วบางทีเราอยากจะอ่านพวกเหมือนกับคำเชื้อเชิญเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษนะครับ ให้เป็นภาษาอื่นได้โดยการ scroll มาที่ด้านล่างนะครับ อย่างเช่นนี้ อันนี้ภาษาไทยถูกไหมครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้ได้ นะครับ ให้เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าถ้าเราอ่ะเข้ามาในระบบนะครับ พูดง่ายๆคือเข้ามาใน เข้ามาในตัว Database ของ Odoo เราแล้วเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ภาษาอังกฤษตัวเนี้ยมันหมายความว่ายังไงนะ ถ้าในภาษาไทยมันคืออะไรนะครับ เราสามารถโหลดตัวเขาเรียกว่าตัวแปลภาษานะครับ หรือพูดง่ายๆคือการเปลี่ยนภาษาพวกเครื่องไม้เครื่องมือได้เลยนะครับ เอาละวิธีการที่เราจะทำการเปลี่ยนภาษานะครับ ทำยังไงนะครับ ก็เบื้องต้นก่อนเนี่ย ผมจะขอให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่ตรงนี้นะครับ เพื่อมันวิ่งเข้าไปสู่ที่เรียกว่าหน้าแดชบอร์ด หน้าตรงบริเวณนี้เขาเรียกหน้าแดชบอร์ด โอเคไหมครับ หลังนั้นเนี่ยนะครับก็ทำการนะครับ กดมาที่ตรงไอคอนนี้ครับ ถ้าไอคอนนี้นะครับ ไอคอนนี้นะ แล้วก็เลือกคำว่า preference ครับ หลังนั้นเนี่ยมันจะมี section ที่ชื่อ language ในกรณีถ้าเกิดคุณกด drop down แล้วคุณเจอแค่ English เนี่ย ก็หมายความว่าคุณยังไม่ได้ทำการโหลดเจ้าตัวแปลภาษาที่เป็นภาษาอื่นเข้ามา คุณจะเจอแค่ English ดังนั้นถ้าเกิดคุณต้องการจะให้มันสามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับ เป็นภาษาอื่นนะฮะ ก็คุณต้องกดที่ตรงนี้ครับ นี่ตรงนี้หนึ่งทีนะครับ ถ้าที่ตรงนี้ ตรงนี้นะ นะครับ ซึ่งการกดตรงนี้คือเป็นการโหลดภาษาเพิ่มเติมไอคอน ชึบ มันก็จะวิ่งมาที่หน้านี้ คราวนี้เนี่ยวิธีการใช้งานใช้งานยังไง สมมุติผมอ่ะ ไม่เคยโหลดภาษามาก่อนนะครับ มันก็จะมี checkbox สองฝั่งใช่ไหม ฝั่งนี้นะครับกับฝั่งนี้ ในกรณีเนี่ยให้คุณเลือก checkbox ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นการบ่งบอกว่าคุณต้องการจะ โหลดนะครับ หรือ active ภาษาอะไรบ้างนะครับ จริงๆคุณสามารถกด activate ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวอย่างเช่นผมอยากจะให้มันรองรับภาษาญี่ปุ่นด้วยแล้วกัน ก็ลองมองหาพวกภาษาพวก Japanese นะครับ ผมก็มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด activate ครับ หลังนั้นมันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมา ก็ถามคุณว่าคุณน่ะต้องการจะเอาไอ้ตรงเนี้ยยัดเข้าไปในส่วนของเว็บไซต์ นะเพื่อแปลภาษาด้วยไหมบอกอ๋อยัดด้วยนะครับเผื่อว่า user บางคนเนี่ยอยากจะให้เขาเรียกว่าเข้าใจภาษาที่ใช้ มันก็จะเป็นลักษณะเหมือนแปลภาษาให้อัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับ Google Translator แต่ถ้าเกิดคำไหนที่มัน เป็นคำศัพท์ที่มันอยู่ในฐานข้อมูลมันมันก็ใช้คำศัพท์ที่เหมาะสมให้เราเลยนะครับ โดยเฉพาะพวกเมนูในในระบบ Portal ของเรานะครับ ก็กด Add เข้าไปนะครับ พอกด Add เสร็จปุ๊บเนี่ยก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะทำการโหลดเจ้าตัวแปลภาษาเข้ามาในระบบเรา แล้วเราก็จะขึ้นมาว่าคุณเนี่ยอยากจะทำการ switch ภาษาตอนนี้เลยไหม ก็คือคุณสามารถกดเพื่อเปลี่ยนเป็นภาษา Japan ได้เลยผมจะกดนะครับปึ๊บ แต่นั้นเราจะเห็นว่าเมนูเมนูเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นภาษา Japan เลย อ่า เห็นนะนะครับ เปลี่ยนหมดเลยนะครับ คราวนี้ประเด็นคือเราต้องการจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเหมือนเดิม หรือเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นทำไงคราวหน้า เนื่องจากว่าเราทำการโหลดเจ้าตัวแปลภาษาเข้ามาในระบบแล้ว คราวหน้าเราจะเปลี่ยนเราก็มาที่ตรงนี้ครับ เราก็เลือกไอ้ตัว preference นะครับ รู้สึกจะเป็นตัวนี้มั้งครับ อ่า แล้วก็มาที่ตรง language นั่นแหละ เราก็เปลี่ยนนะครับ เป็นภาษาอื่น เช่น ผมเลือกภาษาไทยนะครับ ผมกดบันทึกนะฮะ อ่า เนี่ยจะต้องจำ จำนิดนึงว่าอันไหนคือปุ่มบันทึก อันไหนคือปุ่มยกเลิกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูแบบภาษาไทยแหละนะครับ และนี่ก็คือวิธีการ แล้วก็เราเรียกว่า เปลี่ยนภาษานะครับ ในหน้า แดชบอร์ด แล้วก็การโหลดภาษาหรือโหลดตัวแปลภาษาเข้ามาในระบบ มันก็ช่วยทำให้บางทีเราอาจจะไม่เข้าใจว่าภาษาอังกฤษแบบนี้เนี่ยนะครับ มันคืออะไรนะครับ ก็มันก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ บางทีเราอาจจะงงๆว่ามันคืออะไรเนี่ยนะนะครับ อย่างเช่นคำว่า lead เนี่ย คือแปลว่าถ้าไทยมันคือพวกเป้าหมาย วันนี้เรามีเป้าหมายอะไรบ้างที่จะต้องเข้าไปจัดการนะครับ ล่าช้าไปแล้วโอกาสก็คือตัว opportunity นะครับ ก็อันนี้ก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ